ติดตามได้ตั้งแต่ช่วงตีสองเป็นต้นไปนะครับเอาล่ะเราจะมาลุยกันต่อฮะหลังจากที่ป่าออสลุยมาเนี่ยทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่เรื่องผมมารับต่อเรื่องที่ห้าครับเป็นเรื่องของคุณฟลุก อย่างที่บอกนะฮะว่าถ้าเป็นช่วงผมเนี่ยผมก็เลยขออนุญาตนะฮะว่านอกจากชื่อเนี่ยขอคำสร้อยหรือว่าสมญานามหรือว่านามสกุลนะฮะพ่วงท้ายสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะจะได้มีเรื่องชวนคุยด้วยคุณฟลุกบอกว่าเลี้ยวไปหลอนนะฮะคุณฟลุกเลี้ยวไปหลอนทำไมถึงได้สมญานามนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของคุณไสยออนไลน์ครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับรุ่นน้องเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องห้องแถวครับในกรุงเทพนี่แหละผ่านมาสิบปีแล้วและตอนนี้คุณฟลุกอยู่กับเราในสายเรียบร้อยครับสวัสดีครับฟลุก
ครับ สวัสดีครับพี่ปองครับ
ฟลุกครับตอนนี้น้องอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพครับแถวบางกอกน้อยครับ
แล้วตอนนี้น้องอยู่กับใคร
ก็คุณพ่อคุณแม่ท่านหลับไปแล้วครับผม
ถ้างั้นฟลุกอยู่กับพี่แล้วก็แฟนรายการนะ
ครับพี่
เมาส์กันก่อนทำไมถึงใช้คำว่าฟลุกเลี้ยวไปหลอนทำไมถึงคิดเอาชื่อนี้ครับ
ครับก็เรื่องแรกๆที่ผมเคยเล่าเคยเล่าในรายการ
ครับ
พาเอ่อรายการพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนครับผม
อืมอ๋อก็เลยใช้ชื่อนี้เลยใช่ไหม
ครับพี่
จะได้เป็นชื่อที่เราจำกันได้นะฟลุกเลี้ยวไปหลอนนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเลี้ยวไปไหนนะแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องคุณไสยนะแล้วก็เป็นคุณไสยออนไลน์ด้วยนะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับรุ่นน้องรุ่นน้องคนนี้เอามาเล่าให้ฟลุกฟัง
ครับ ครับพี่ ครับใช่ครับ
เหรอฮะเหตุการณ์ย้อนไปเมื่อสิบปีฮะเรื่องนี้ได้มาจากน้องคนนี้แล้วเขาเล่าว่าอย่างไรครับฟลุก
ครับ ก็ <coughs> ก็ไม่เชิงว่าเป็นรุ่นน้องก็เป็นคนที่น่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตานะฮะก็คือคือเจอเจอน้องคนเนี้ยในในเอ่ออินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่หนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งซึ่งมันปิดเซ้งไปแล้ว
ครับ อืม
เอ่อผมก็มันผ่านไปสิบปี ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันปิดเซ้งมาจากเอ่อด้วยเหตุผลอะไร
อืม
ในตอนตอนแรกๆเอ่อผมก็ไปนั่งกิน
ครับ
<coughs> อาหารร้านน้องเขาอะฮะร้านร้านข้าวแกง
อืม
นะครับ แล้วก็มองไปมองมาก็เหมือนคนรู้จักกันก็เลยนึกเอ้ยน้องเราเคยเจอที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ใช่ไหมว่าเออใช่พี่เออหนูก็ว่าคุ้นคุ้นหน้าพี่อยู่
อืม ครับ
บอกโอ้ไอ้ตรงหน้าปากซอยใช่ไหมที่มันปิดเซ้งอะทีนี้น้องหน้าน้องก็เปลี่ยนถอดสีเลยพี่
อืมอืมอืมครับ
ยิ้มยิ้มกันอยู่ดีๆเขาเปลี่ยนเปลี่ยนสีผมนึกในใจเอ๊ะอะไร
เออ
ไปพูดไปขัดใจอะไรน้องเขาหรือเปล่าก็อ่าก็กินกินข้าวไปทีนี้เอ่อสักครู่หนึ่งน้องเขาก็มาที่โต๊ะผมก็มามายืนยืนหน้าโต๊ะผมก็นึกอ๋อจ่ายตังค์อ่ะน้องเออน้องเขาบอกไม่ใช่พี่หนูหนูอยากคุยอะไรกับพี่ด้วย
อืม อืมอืมอืม
ผมก็บอกอ๋ออ๋อเออได้ได้ได้สิได้สิก็เลย
ครับ อืม
ก็เลยนั่งคุยกัน
ครับ
แล้วน้องเขาก็ยื่นน้ำอัดลมให้ผม
อืมอืมอืม
ดื่มก็บอกพี่พี่รู้ไหมไอ้ห้องเซ้งตรงนั้นน่ะ
ครับ
มันเซ้งมาสิบกว่าปีแล้วนะ
อืม
ผมก็บอกวิน้องก็เราเคยเจอกันสิบกว่าปีมันมันบูมอยู่ไม่ใช่เหรอคนนิยมเข้าไม่ใช่เหรอในคาเฟ่ตรงนั้น
อืม ครับ
คือเรื่องต่อไปนี้พี่
อืม
ผมผมอยากให้มันเป็นแค่เรื่องเล่าจริงๆนะ
อืม
พี่คิดซะว่ามันคือเรื่องที่ผมโม้ดีกว่า
ครับ โอเคคิดว่าเป็นเรื่องเล่ากันแล้วกันอือฮึ
ครับผม
ครับ
น้องเขาเล่าให้ผมฟังว่า <coughs> คือคือคุณน้องเขาเนี่ย
อืม
คือคือปัจจุบันเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะสามสิบต้นๆ
ครับ อืมอืมอืม
คือสมัยนู้นเด็กเขาเอ่อน้องคนนี้เขา ยังวัยรุ่น
ครับ
อ่าเขาเป็นสมาชิกหนึ่งในแก๊งเด็กแว้น
อืม
ที่มาใช้บริการอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แห่งนี้ซึ่งมันปิดเซ้งไปแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ก็มีอยู่วันหนึ่งก็เอ่อก็เรื่องของเรื่องอะฮะคือในในแก๊งก็ต้องมีอ่าหัวหน้าแก๊งเป็นหัวโจกอะไรอย่างนี้
อืมอืม ครับ
หัวหน้าแก๊งหัวโจกคนนี้ก็เด็กพวกนั้นก็ ประมาณสมัยนั้นก็สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืมอืมอืม
อยู่แค่เนี้ย
ครับ
ไม่ไม่ต่ำไม่สูงไม่สูงไม่กว่านี้ก็วัน
อืม
วัยกำลังคะนอง
ครับ
นะครับพี่ ก็หัวโจกคนนี้ก็มีแฟนอยู่คนนึงกันในกลุ่มนั่นแหละ
อืม ครับ
ก็อ่าทีนี้แฟน คนนี้เขาก็ แฟนหัวโจกคนนี้เขาท้อง
อืม
ก็คือเขาอ่าเขาเขาท้องมาได้สามเดือนละ
ครับ อืม
ทีนี้คนท้องก็จะแว้นกันก็ไม่ไม่อยากแว้นแล้วครับคนท้องก็นั่งเล่นนี่หน่อยคาเฟ่ไป
อืมอืม ครับ อืม
อ่าแฟนเขาก็หัวโจกก็ไปกับแก๊งก็ไปแว้นวุ่นแว้นนี้เออเบื่อแว้นก็มาเล่นอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยอยู่ทุกวัน
อืม ครับ อืม
นะครับมีอยู่วันหนึ่ง ผมขอหายใจก่อน
อืม
ที่คือเรื่องเป็นอย่างนี้
ครับ
มันมีอยู่วันหนึ่งว่าเออแว้นเสร็จแล้วก็มานั่งเล่นแชทกันกับแฟนเขาอะฮะ
อืม
แล้วก็แล้วก็สมุนเขาก็นั่งเครื่องอื่นกันไปแล้วก็น้องคนเล่าก็นั่งอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
ทีนี้แน่นอนครับเออ วัยรุ่น
อืม
ก็เล่นแชทเล่น
ครับ
ก็ต้องมี แน่นอนครับเอ่อ
อืม
เกรียนคีย์บอร์ด
ครับ
อ่า ไปแชทนู้นแชทนี้โปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้ไปว่าเขาด่าเขาพูดแรงๆนะฮะก็เออผมก็สงวนคำนั้นไว้
อืม ครับ อืม ครับ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเข้าไปในโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งแล้วกัน
อืม ครับ
เป็นโปรแกรมแชทเหมือนกัน
อืม
เขาก็สุ่มไปนี่วันนี้บูลลี่ใครดีแหย่ใครดี
อืมอืม
ขน้องอะฮะ
ครับ
ก็ไปเจอบุคคลท่านหนึ่ง
อืม
คุยไปคุยมาแหย่ไปแหย่มา
ครับ
น่าจะเป็นผู้ใหญ่อะพี่คนเนี้ย
อืมอืม
เพราะว่าถ้อยคำที่ส่งข้อความมาน่าจะเป็นผู้ใหญ่ละ
อืม
ทีนี้บูลลี่กันไปบูลลี่กันมา
ครับ
เขาก็เขียนมาสุภาพนะว่าเออเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะคำประเภทเนี้ยเออให้พูดสุภาพ
อืม ครับ
ทีนี้ไอ้ไอ้หัวโจกมันก็ขน้องอะฮะเรียกเพื่อ
อืม
เรียกพวกมาก็คือคืออย่างนี้ฮะเขานั่งคู่กันกับแฟนเขาที่ท้องเนี่ย
อืม ครับ
มีจอเดียวแล้วเขามอนิเตอร์เดียวเก้าอี้ตัวเดียวก็นั่งตักกันอยู่อย่างนั้นอะ
อืม
แล้วเขาก็เรียกพวกมาเฮ้ยช่วยกันคิดบูลลี่ยังไงดี
อืม
เอาต้องเอาให้ได้อะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็ส่งคำคำที่ไม่เหมาะสมคำด่าคำ
อา ๆ ครับ
สารพัดสัตว์โลกไม่น่ารักเลยอ่ะ
อืม ๆๆ ครับ
ส่งไป คนเราอ่ะพี่มันมันก็ต้องมีโกรธนะ
อืม
เป็นเรื่องธรรมดามนุษย์เขาก็เริ่มโกรธมั่งเขาก็ส่งคำด่ามาบ้าง
ครับ อืม
แต่สิ่งที่เขาส่งข้อความมาพี่ป๋อง
อืม
มันไม่ว่าจะเขาด่าอะไรก็ตามเขาจะ
ครับ
กด enter เพื่อ
อืม
วรรคลงไปอีกบรรทัดหนึ่งแล้วตามด้วยพระยางสี่คำซึ่งพิมพ์ด้วยตัวหนังสือภาษาไทยนี่ฮะแต่มัน
อือฮึ อืม อืม
อ่านแล้วไม่รู้เรื่อง
ครับ
ซ้ำๆอยู่ยังมีคำเนี้ยทุกครั้งที่ส่งมา
อืม ๆ ๆ ครับ
ทีนี้ไอ้หัวโจกคนนี้ส่งอะไรมันก็ก๊อปปี้คำนี้แล้วส่งกลับคืนไป
อืม ครับ
หรือหรือพูดอาเฮียอะไรมาไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย
อื อ ๆ ๆ
ก็ด่ากันแรงๆกันไปกันมาพวกเพื่อนก็ใส่ใหญ่เฮ้ยพาไปพิมพ์อย่างนี้สิด่าอย่างนี้สิอะไรเงี้ยก็เชียร์กันมาเชียร์ในสิ่งที่ไม่ดีอะฮะ
ครับ อืม ครับ
ไปไปมามาก็มีเสียงหัวเราะของเขาพิมพ์แต่เขาเป็นพิมพ์พิมพ์เป็นพิมพ์ว่าห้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 าอย่างนี้
อืม ๆ อืม ๆครับ
แล้วก็ต่อมาก็มีคำบอกว่าในที่สุดแกก็ส่งคำนี้กลับมาแล้วใช่ไหมนั้นก็เตรียมตัว
อืม ครับ
ตายซะวันนี้เถอะ
หือ เดี๋ยวนะ คำที่ว่าที่ส่งไป มันสามารถจะพูดออกอากาศได้ไหม?
ครับผม คือคือคำนี้มันมันถึงออกอากาศไปผมก็คือคือผมไม่รู้หรอกมันอ่านว่าอะไรอะ
ครับ อืม
แต่ว่ามันไม่รู้เรื่องหรอกครับมันเป็นมันเป็นสี่พยางค์ที่พิมพ์ด้วยภาษาไทยแต่อ่านไม่รู้เรื่อง
ครับ อือๆ อืม ครับ
ต่อมาต่อมาก็มีคำคำนี้สี่พยางค์เนี้ย
อืม
ส่งมารัวๆรัวๆรัวๆเต็มหน้าจอเต็มไปหมดเลย
ครับ อืม
ทีนี้มันไอ้ทีนี้ไอ้มันก็รำคาญไงฮะคน
ครับ
ไอ้หัวโจกกับแฟนก็รำคาญว่าหาวิธีปิดเครื่องวิธีจะ
อืม ๆ ครับ
ปิดโปรแกรมเนี้ยมันปิดไม่ได้ครับ
อือ ๆ ๆ
ทำยังไงก็ปิดไม่ได้
อืม
ทีนี้ก็หัวเสียเลยครับทำไงดีเนี่ย
ครับ อืม
ก็แฟนที่เขานั่งตักเขาก็เอ๊ะทำไมคุยไปคุยมาทำไมแฟนเขาไม่มีเสียงตอบกลับเลย
อืม ๆ
แล้วก็กางเกงคือเขานั่งตักกันไงฮะบนบน
ครับ อืม
บนเก้าอี้โซฟา
อืม
กางเกงเขาก็รู้สึกนี่มันเปียกอะไรแล้วก็
อืม
มีกลิ่นคาว
หือ ครับ
เขาไปไปมาเขาเขาเขย่าแล้วเขาจับหน้าแฟนเขาดู
อืม
พี่ป๋อง
ครับ
แฟนเขาไม่มีสติอะไรอีกแล้ว
คือแฟนเขาหมดสติเหรอ?
แฟนเขาไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้ว
คือแฟนเขา แฟนเขาตายเหรอ?
ครับ
เฮ้ย อยู่ดี
ตายคาตักเขานั่นแหละครับ
อยู่ดี ๆ ก็ ก็ตายเนี่ยนะ
ครับ
อืม
แล้วพี่ป๋องอย่าลืมนะครับบนหน้าจอนั้นคำมันก็ส่งมาอย่างนั้นจนเต็มหน้าจอ
ครับ อืม ๆ ๆ
ไม่หยุดนะพี่
ครับ
เขาเริ่มรู้สึกแขกที่เก้าอี้เขาเขาก็เลยมองไปพี่ป๋องเขาแท้งลูกออกมา
อื ม ๆ อืม
มีก้อนเนื้อออกมาเลยมีเลือดไหลออกมาเลย
ครับ
เขาก็ตกใจสิฮะแล้วก็โหวกเวกโวยวายเพื่อนกลุ่มเขาก็
อืม ๆๆครับ
ตกใจกัน ก็ร้องไม่เป็นภาษามนุษย์กันแล้วมันเรื่องอะไรกันทีนี้ทีนี้เสียงก็ดังไงฮะเจ้าของร้านเขาก็มาดูเรื่องอะไรกันเนี่ยเขาก็ตกใจเห็นเลือดไหลขนาดนั้น
อืมอืม ครับ อืม ครับ
บอกเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรทำนองเนี้ย
อืมอืม
เฮ้ยน้องทำอะไรแฟนน้องเนี่ย
อืม
ไอ้หัวโจกก็ตะโกนไม่ไม่ผมไม่เกี่ยวผมไม่ผิดผมไม่รู้
ครับ อืม
ไอ้ไอ้พวกแก๊งพวกนั้นมันก็เริ่มจับตัวเพราะว่าเรื่องของเรื่องครับมันเริ่มมันเริ่มบ้าครับ
อืม ครับ
มันมันก็ผลัก แฟนของเขาลงแล้วก็อยู่ๆก็เริ่มถอดเสื้อถอดผ้าเขาออก
อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ่อ คนไหน เพราะว่าจากที่ฟังเนี่ย ตอนนี้หนึ่งคนเสียถูกไหม
ครับ ครับ
หนึ่งคนเสีย อีก หนึ่ง คนที่เป็นแฟนผู้หญิงที่นั่งอยู่บนตัก
ครับพี่
เอ่อท้อง แล้วก็ โทษนะ แล้วก็ เอ่อ ลูกที่อยู่ในท้อง สาม เดือนใช่ไหม?
ครับออกมาเป็นก้อนเนื้ออยู่ตรง
ออกมาเป็น เป็นก้อนเนื้อ และที่ที่
ครับ
ที่คนอื่นโวยวายนี่คือคนอื่นในแก๊ง
ทั้งทั้งคนในแก๊งทั้งตัวเขาเองตัวหัวโจกคนนี้
ครับ เดี๋ยวนะหัวโจก
แล้ว
หัวโจกคนนี้ยังไม่เสียถูกไหม?
ยังครับผม
อา ครับ
แต่เขาเริ่มมีอาการบ้าๆครับ
อืมครับ
อยู่ๆก็ถอดเสื้อตัวเองแล้วก็ตะโกนไปผมไม่ผิดผมไม่เกี่ยว
เออ เออ
แล้วตัวหนังสือมันก็ขึ้นอยู่อย่างนั้นพี่อย่าลืมนะฮะ
ๆครับ อืม
ทีนี้เพื่อนเขาก็เห็นอาการไม่ดีก็จับล็อกจับแขนจับขาล็อกเอาไว้
อืม ๆ ๆ ครับ
ทีนี้คนและคนเจ้าของร้านก็ตกใจเฮ้ยอย่างนี้ต้องแจ้งตำรวจแล้วบอกพี่พี่ยายาผมไม่เกี่ยวผมผมไม่ผิด
อืม ๆ ครับ อืม
เจ้าของร้านก็เริ่มแจ้งตำรวจแจ้งพยาบาลมาคนในร้านก็ตกอกตกใจมาดูเห็นเลือดแดงฉานก็พากันออกนอกร้านนะฮะ
ครับ เออ ๆ ครับ อืม ๆ
ที่นั่งกันอยู่เต็มร้าน
ครับ
เกือบคือห้องมันใหญ่นะพี่ที่เนี่ยเกือบเกือบร้อยคนออกหมดเลยเขากลัวกันนะฮะ
อืม ๆๆครับเออ
อยู่ๆไอ้หัวโจกคนเนี้ยพี่อ่าดิ้นจนหลุดมือจากพวกมันนะฮะ
อืม
สุดท้ายมันอยู่ๆก็เออกูไม่อยากอ่านกูไม่อยากอ่านก็คือหน้าจอมีตัวหนังสือเนี่ยฮะ
เออ ครับ อืม
โอ้ปวดหัวปวดหัวปวดหัวกูไม่อยากอ่านสุดท้ายเขาคานไปข้างใต้โต๊ะเพื่อดึงปลั๊กนี่ออก
ครับ
ก็คือมันปิดเครื่องไม่ได้ไงฮะ
อืม ๆ ๆ
พอดึงปลั๊กออกพี่อย่าลืมนะฮะเขาถอดเสื้อถอดผ้าออกแล้วแล้วตัวเขาก็เปื้อนเลือด
ครับ อา
แฟนเขาหมดแล้ว อยู่ๆพี่เขาเอาลิ้นตัวเองเนี่ยไป
ครับ
แหย่ใส่รูปลั๊ก
อา
แล้วก็ช็อตตายตรงนั้นเลย
ครับ เท่ากับ ส ตาย ตาย สอง
ใช่ครับพี่
ตาย สอง แล้วก็คนที่เป็นผู้หญิงที่ลูก เอ่อ ก้อน ก้อน ก้อนเลือดไหลออกมาอีก หนึ่ง ถูกไหม?
ถูกครับพี่ก็คือตายสองศพครับ
อืม ครับ อืม แล้วทาง
แล้วน้องยังไงเอ่ย
ทางเจ้าของร้านแจ้งตำรวจ
ครับ
แจ้ง
ครับ
หน่วยรักษาพยาบาลมา
ครับมามามาเรื่องเรื่องก็เป็นคดีของเขาไปนะพี่
อืม ๆ ครับ อืม ครับ
เออคือคือผมลืมบอกพี่ไปน้องคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาอยู่ๆเอะใจอะไรก็ไม่รู้
อืม ครับ อืม
อยู่ๆก็หาเศษกระดาษแล้วมาจดไอ้คำบ้าๆบอๆเนี่ยที่มันอ่านไม่รู้เรื่องเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ใส่ไว้ในกระดาษไว้ด้วยมันมันดลใจอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็จดไว้
อืม อืม ครับ
ส่วนเรื่องคดงคดีก็เป็นเรื่องของดาบตำรวจเข้าไปนะพี่ผมก็ขอไม่เอ่ยนะครับ
อืม ๆ ครับ อา อา
ทีนี้อ่าผ่านไป สามถึงสี่ เดือนร้านมันเขาก็ปิดปรับปรุงแล้วก็กลับมาใช้บริการใหม่
ครับ อืม ๆ
แต่ก็อย่างว่าพี่ป๋องคน
ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็รู้เนี่ยฮะ
อืม
ไม่มีใครไปใช้หรอกฮะเขากลัวผีกัน
ครับ เออ
ก็ยังมีขาจรเข้าไปฮะเขาก็ไม่รู้เรื่องอยากไปใช้บริการเฉยๆ
อืม ๆ ครับ
ก็มีคนวัยวัยทำงานอะไรเงี้ยเข้าไปครับ
อืม
แต่ทุกรายที่ที่ประสบก็คือ
ครับ
ทุกครั้งที่เขาเขาก่อนที่จะออกจากร้านแล้วมาจ่ายเงินให้เจ้าของร้านเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกัน
อืมๆ ครับ
พี่ไอ้จอตรงนั้นทำไมมีมีผู้หญิงผู้ชายวัยรุ่นมันมันมันไม่เห็นทำอะไรเลยเอาหน้า
อืม อืม
ไปมองจอจอก็ไม่มีอะไรมันบ้าเปล่าไม่รู้มีเด็ก
ครับ อืมๆ
อุ้มเด็กคนนึงด้วย
ครับ
เขาก็ต้องรู้อยู่แก่ใจพี่ว่ามันคืออะไรพี่
อือ ๆ ๆ ๆ
สุดท้ายเขาก็กิจการไปไม่รอดนะพี่ป๋อง
ครับ อือ ๆ ๆ
เขาก็ต้องหยุดเซ้งไปตั้งแต่สิบปีที่ที่แล้วนั่นน่ะ
ครับ เออ
จนป่านเนี้ยผมผมผ่านร้านนี้ก็ก็ยังเซ้งอยู่นะคือไม่มีใครกล้าไปเซ้งอ่ะ
ๆ ๆ ๆ ครับ ไม่มีใครมาเซ้งต่อ
ครับว่าผมเคยถามคนแถวย่านนั้นนะเขาก็บอกบางทีก็มีไอเด็กผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ไปนั่งอุ้มเด็กทารกอยู่หน้าร้านน่ะ
อืม ครับ อืม ครับ เออ
บางทีก็มีคนมาติดต่อมาขอเซ้งเช่านึไอ้ไม่เห็นมีใครเลยนี่ติดต่อก็มันนั่ง
อา
นั่งซึมๆอยู่เนี่ยไหนไปเรียกเขาแก่มาคุยกับฉันหน่อย
ๆ ครับ อืมๆ
ที่ไหนได้อยู่ๆก็หายตัวไปเลยเขาเขาก็วิ่งใส่ตีนหมาโกยดิพี่อย่างนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของคนแถวนั้น
ครับ อาๆๆ ๆ ๆ ครับ
พี่แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้พี่
อืม
ที่สงสัยไหมคำนั้นคืออะไร
สงสัยอยู่แล้ว
น้องคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ย
ครับ
ที่เขาอยู่ๆก็ดนใจอยู่ๆก็จดชื่อ
อืม
คือความสงสัยของน้องคนนี้คือเรื่องของเรื่องเขามีอาอาจารย์สอนหนังสืออยู่คนหนึ่งที่เขา
ครับ อืม
ค่อนข้างสนิท
ครับ
อาจารย์ท่านนี้ท่านเก่งภาษาหลายภาษา
อืม
ทีเดียว
ครับ
ครับพี่ไอ้น้องคนนี้ก็เลยจดใส่กระดาษเนี่ยแล้วแล้วไปให้อาจารย์ท่านนี้แปล
อืม ครับอืม
อาจารย์ท่านนี้ครั้งแรกที่คือคือน้องคนนี้เขาเล่าเรื่องทุกอย่างให้อาจารย์ท่านนี้ฟังหมดเลย
อืม
นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จดคำประหลาดประหลาดเนี้ยมาให้อ่าน
ครับ อืม ๆ ครับ
ท่านจับท่านอาจารย์คนนี้จับกระดาษขึ้นมาอ่านปุ๊บแล้วท่านตาลุกเลย
อืมอืม
ท่านรีบบอกนี่เธอรีบไปหาเทียนมาดับนะ
อืม
เทียนจุดไฟเลยแล้วก็เผากระดาษเนี่ยแล้วรีบดับเลยไอ้น้องคนนี้ก็ตกใจเออแต่ก็อาจารย์ดูสีหน้าเขาผู้ใหญ่แล้วเขาไม่พูดเล่นแน่
ครับ อืมๆ อืม ครับ
เลยเลยรีบไปหาเทียนต้อง
อืม
แล้วก็เผาแล้วก็ทิ้งไปเลย
ครับ อืม
เออผมผมบอกได้ไหมว่าภาษานี้มาจากประเทศอะไร
เอ่อ ได้สิพี่ก็อยากรู้
อาจารย์ท่านนี้บอกว่าภาษาที่ไอ้ไอ้น้องสาวคนนี้จดไปเขา
อืมครับ
มันเป็นภาษาตุรกีครับ
ตุรกีเหรอ
ครับผม
อืม
อาจารย์ท่านนี้บอกว่าคำคำนี้แปลว่าจิตของสูเจ้าถึงจิตข้าแล้วข้าสั่งให้เจ้าตายก็คือตาย
อืม ครับ อ่าอ่า
ซึ่งอาจารย์ท่านนี้บอกว่าคำคำนี้เป็นคำแช่งคำด่าเป็นคำสาปฮะ
ครับ อ๋อเอออ๋อเป็นคำสาปเป็นคำแช่ง
คน ฮะ ฮะใครที่
อืม ครับ
พิมพ์คำนี้แล้วส่งให้กันถ้าไม่มีวิชาทำอะไรกันไม่ได้หรอกฮะ
อืมอืม ครับ
แสดงว่าบุคคลคนนี้ค่อนข้างจะมีวิชา
อืม อืม
พอตัวทีเดียว
ครับ
แล้วอาจารย์บอกว่าวิชาคุณไสยของประเทศเขาเนี่ย
อืมอืม
ส่งถ่ายทอดให้คนต่างประเทศ
ครับ
สอนกันไม่ได้หรอครับก็สรุป
อืม
เดาพอจะเดาได้ว่าคนที่พิมพ์ข้อความส่ง
ครับ อืมอืม
วันเกาะครั้งวันในวันนั้นครั้งนั้นน่ะน่าจะเป็นคนตุรกีที่ค่อนข้างจะ
ครับ อ๋อ
รู้เรื่องภาษาไทย แล้วก็อาจจะเคยติดต่อค้าขายกันประมาณนั้นมั้งฮะก็เลย
อ๋อ ครับ อืมอืมอืม
อ่าพิมพ์ภาษาไทยเป็นแล้ว
ครับ
แชทเป็นแล้ว
อืม
แล้วก็เกิดไอ้ไอ้คู่หัวโจก
ครับ
สองคนเนี้ย เกิดไป อ่าแจ็คพอต
อืมอืม
แล้วก็ไปพูดอะไรแรงๆให้เขา
ครับ อืม
เขาก็ทนไม่ไหวก็มีมีดีอยู่กับตัวก็ ส่ง
อ๋อ
คำสาปนี้มาก็
ครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งนะฮะว่า
อืมอืม
เราไม่ควรไปไปบูลลี่ไป
ครับ
ไปเกรงคีย์บอร์ดกับคนที่ไม่รู้จัก
เออเออ
ก็เกิดเขามีดีขึ้นมาแบบนี้ไงฮะ
ครับ
ก็อยากจะให้ถือว่าผมโม้ให้ฟังกันแล้วกันมันเรื่องมันอาจ
เออ ก็ พี่ใช้คำว่าเป็นเป็นเรื่องเล่าแล้วกันฟลุกอย่าบอกว่าโม้เลยพี่ว่าพี่อย่างที่บอกว่าไอรายการแนวแนวเรื่องเล่าเนี่ยพี่ว่ามันคือเรื่องเล่าเนาะ
ครับ
ส่วนน้องจะไปเอาเรื่องเล่าจากใครมาเนี่ยพี่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นคือเราเอาเรื่องต่างๆที่เราได้ได้ฟังมาน่ะนำมาแชร์กันส่วนใครใครจะเชื่อหรือว่าใครใครจะไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่แล้วแต่แต่ละคนพี่ถึงขีดเส้นใต้ไว้ว่าฟังเรื่องแบบนี้เอาสนุกนะ
ครับพี่ ครับ ครับผม
เอาสนุกนะ
ครับพี่ป๋อง
เออเน้นเน้นความสนุกนะเพราะนี่คือมันมันมัน
ครับ
up level ไปถึงขั้นแบบว่าเป็นเป็นไสยศาสตร์ออนไลน์แล้วนะนะครับ
ครับพี่
ซึ่งซึ่งส่วนตัวพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าในแต่ละชนชาติเนี่ยอ่าบ้านเราก็มีเนาะ บ้านเราก็มีคำคำสาปคำแช่งเนาะนะครับก็ไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาก็เขาก็อาจจะมีก็ได้นะครับซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะนะครับเพียงแต่ว่าเราคงไม่รู้หรอกว่าอ่าปลายทางตรงนั้นนะเป็นใคร
ครับ ครับพี่
เป็นใครนะอาจจะเป็นคนที่รู้ทั้งภาษาตุรกีรู้ทั้งภาษาไทยแล้วก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามีมีมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ ครับ
ไสยศาสตร์เรื่องอะไรแบบเนี้ยนะครับเพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นกับเด็กเราก็ไม่แน่ใจว่าคือแล้วนี่สมมุติว่าถ้าพี่ป๋องถามรู้ไม่รู้ไม่เป็นไรนะฟลุกนะถ้างั้นทางทางทางตำรวจแน่นอนว่ามันมีการเสียชีวิตถูกถูกต้องไหมฮะสองคน
ครับพี่ป๋อง ครับผม ถูกถูกต้องครับ
ไม่นับไม่นับน้องที่เป็นก้อนเนื้อที่ที่หลุดออกมาจากน้องผู้หญิงถูกไหมแต่ว่าน้องผู้หญิงไม่เสียถูกไหมครับ
ครับไม่ครับพี่
เออ
ผมก็ถามน้องเขานะว่าน้องน้องเป็นอะไรแล้วแล้วคนในแก๊งเป็นอะไรไหม
ใช่ เออ
ก็ก็เขาก็รู้สึกว่าจะจะไม่นะฮะแล้วก็
ครับ
แต่ว่าคือตัวคนเล่าอ่ะน้องอ่ะเขาไม่เป็นไรแต่คนในแก๊งทุกวันนี้เขาไม่เจอกันอีกเลยแล้วก็ไม่รู้ไปไปประสบ
อืม ครับ เออ ๆๆ
ตายไร้ดีอะไรยังไง
ครับ
ก็ผมก็ไปช่วยกันบูลลี่อีกต่างหาก
อืม ๆ ๆ
ซึ่งน้องคนเนี้ยเขาเขาเขาเป็นคนเงียบที่สุดแล้วแล้วก็เกิดเอะใจแล้วก็จดคำอย่างที่ผมเล่า
ครับ เออๆ
ครับพี่
ครับ แต่ว่าคราวเนี้ยตำรวจล่ะ เขาจะ เขาจะแทงว่าการเสียชีวิตของน้อง สอง คนเนี้ยเกิดขึ้นจากอะไร อย่างคนแรกถ้าพี่เดานะ คนแรกที่เสียเนี่ยเดาว่าน่าจะหัวใจวายเฉียบพลัน
ครับ
แต่คนที่สองเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ครับพี่
แล้วก็เอา เอา เอาลิ้นใช่ไหม ไป ไป ไปไป
ใช่ครับพี่
ไปแตะที่ปลั๊กไฟแล้ว แล้วไฟดูดอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ แสดงว่าถ้าไม่นับเรื่องไสยศาสตร์แสดงว่าคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเสียชีวิตด้วยหัวใจวายเฉียบพลัน อีกคนหนึ่งก็คือเสียชีวิตจากการที่โดน
ครับ
โดนไฟดูดถูกไหม
ถูกครับพี่
เออ ส่วนน้องผู้หญิงที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ก้อนเนื้อมันหลุดออกมาเนี่ยนะครับอันนี้ก็เขา
ครับ
เขาจะใช้คำว่าอะไร คือตกใจจากที่แฟนเสีย ก็มีอาการช็อกตกใจก็เลยหลุดลูกออกมางั้นเหรอ
ก็ก็ยังเป็นปริศนาต่อไปอะครับพี่ป๋อง
อืมครับ เออๆๆอ่าฮะ
ครับผม
แต่แน่นอนว่าผมว่าร้านนั้นนะก็คงจะต้องเปลี่ยนธุรกิจเลยแหละฟลุกคุณผู้ฟังนะครับ เพราะว่าเจ้าของร้านอยู่แล้วถ้ามันเป็นเรื่อง เรื่องจริงอย่างที่ฟลุกเล่านะ แต่ว่าเราตีความเป็นเรื่องเล่านะฮะ คือถ้าเป็นพี่เป็นเจ้าของร้านพี่ก็คงจะ ก็คงจะปิดเหมือนกัน ก็คงจะเซ้งต่อนะ เพราะว่าเราถ้ามีมาคน คน คนตายในร้านพี่สมมุตินะ ว่าร้าน
ครับ
ร้านพี่ป๋องร้านเดอะช็อคสมมุติก่อนนะฮะว่าบังเอิญมีคนเสีย แล้วเสียด้วยสาเหตุแบบนี้เนี่ยพี่ก็ พี่ก็คงทำใจเปิดต่อไม่ไหวเหมือนกันนะ
ครับ ครับพี่
เออ ก็คงทำใจเปิดต่อไม่ไหวเหมือนกัน แต่ว่าอย่างน้อยผมว่าเรื่องนี้มันได้แง่คิดตรงนี้ว่าดีแล้วฮะ คืออย่างน้อยเนี่ยจริงไม่จริงไม่รู้ไม่เป็นไรครับ แต่อย่างน้อยคือเราได้แง่คิดตรงนี้ว่าเราอย่าได้ไปบูลลี่ หรือว่าเราอย่าได้ไปว่าใคร โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยโลกของออนไลน์เนอะ บางทีเราคุยกันเราแชทกัน
ครับ
บางทีเราล้ำเส้นจนเกินไป บางทีเราใช้ถ้อยคำที่มันอาจจะฝั่งนู้นฟังแล้วนะฮะ ฟังแล้วจะไม่สบายใจ
ครับ
ผมว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อน ฟุกกัวฟัง สมัยก่อนมันยังมีอารมณ์ถ้อยทีถ้อยอาศัยยังมีจุดเกรงใจเนาะ แต่ปัจจุบันนี้
ครับมีโอนอ่อนผ่อนปลนกันบ้างอะไรอย่างนี้
เออแต่ปัจจุบันเนี้ยไอ
ครับ
ไออารมณ์ เอ่อ อ่อนน้อมถ่อมตน อารมณ์ผ่อนปรนกัน หรือว่าหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ย ดูมัน มัน
ครับ
มันเริ่ม มันเริ่มจางลง มันเริ่มบางลง ในยุคปัจจุบันนี้นะ
ครับพี่
โดยเฉพาะคนที่แบบว่าอยู่บนแป้น แป้นคีย์บอร์ดเนี่ย มันเอาความเป็นจริงนะ ผมว่ามันก็พิมพ์อะไรก็ได้อะนะครับจะ จะด่าใคร
ครับ
จะว่าใครก็ได้อะนะครับมันมัน
คิดคิดว่าไม่น่าจะเกิดกับตัวเองอะฮะแต่ว่าอย่าลืมว่าบางคนเขามีดีกับตัวเขามีครับผม
เออ ครับ อืมนะครับ
ครับ
อ้าว ก็ถือว่าฟัง ฟังแล้วสนุกก็แล้วกันนะ เรื่องของไสยศาสตร์ออนไลน์นะฮะแล้วแต่
ครับพี่
แต่ผมเห็นด้วยกับ กับฟลุกนะว่า คิดว่าน้องมัน น้องมันโม้ก็แล้วกัน น้องมันเล่าให้ฟังก็แล้วกัน ส่วนจริงไม่จริง
ครับพี่
ผมว่าไม่ต้องมาหาคำตอบก็แล้วกัน แต่ฟังแล้วก็เป็นเรื่องแปลกๆ
ครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงแบบนั้นนะ ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมาก นี่คือเล่นกันแบบว่าฆ่ากันเอากันถึงตายด้วยวิธีการออนไลน์เลยนะ
ครับพี่
ออนไลน์เลยนะ เอ
<coughs> ครับผม
อเอาเอาโอเค ฟลุกขอบคุณมาก thank you
ครับผมครับสวัสดีครับพี่ป๋องครับ
แปลกดีแปลกดี ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่
นะฮะ ผมมองมุมแปลกว่าฟัง ผมมองมุมแปลก ผมมองว่ามันอย่างที่เราบอกนะบางทีผมพยายามจะบอกทุกคนว่าเหมือนเหมือนแต่ละคนเนี่ยอย่างฟลุกก็เป็นผู้กำกับเรื่องเล่านะนะครับเขาก็จะมีเรื่องเล่าของเขาซึ่งเรื่องเล่าแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะบางเรื่องมันก็อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง บางเรื่องอาจจะฟังแล้วเฮ้ยอุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอนะครับถึงบอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนกันละกันนะครับนั่นคือเรื่องของน้องฟลุกนะที่ผมมารับต่อจากพี่ออสนะครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปเนี่ยหลายคนบอกรอ เพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบหกเนี่ยนะฮะรถ